แดดจางๆที่เคยสาดส่อง บอกตรงๆไม่เคยอบอุ่น เท่ากับไอรักส่งผ่านมาถึงใจ
อ่อนละมุนขึ้นกายแผ่วๆก็ไม่แคล้วต้องยอมเธอทั้งใจ ฝากกระซิบใจเธอได้รู้เทพธิดาแห่งรักลอยลงมาคนธรรมดาอย่างฉันคงไม่เฉยชา จะรักษา
ไออุ่นรัก รักเธอช่างอุ่นกายเหนือการสัมผัสใด ที่สุดแล้วที่เคยเจอ
อยู่เดียวดายล่องลอยเปล่าเปลี่ยว แต่ก่อนนั้นฉันเองโดดเดี่ยว เกี่ยวกับความรัก เจ็บปวดมันรำไป แต่พอใจฉันเริ่มเย็นชา กลับมีเธอเข้ามาในหัวใจ ทำให้ฉันได้อุ่นใจ
เทพธิดาแห่งรักลอยลงมาคนธรรมดาอย่างฉันคงไม่เฉยชา ที่จะรักษา
ไออุ่นรัก รักเธอช่างอุ่นกายเหนือการสัมผัสใด ที่สุดแล้วที่เคยเจอ จะดูแลอย่างดีด้วยหัวใจไม่มีวันจะทำให้เสียใจ แม้เวลาจะแสนนานเท่าไรใจจะมีแต่เธอ
Mm, oh, yeah. Ooh, oh, ooh. ไออุ่นรัก รักเธอช่างอุ่นกายเหนือการสัมผัสใด ที่สุดแล้ว
ไออุ่นรัก รักเธอช่างอุ่นกายเหนือการสัมผัสใด ที่สุดแล้ว ที่เคยเจอ เบื่อจริงๆนะใจ ทำไมเขาจึงไม่เห็นมัน เบื่อกับการทุ่มเท ให้ไป ทั้งใจ เบื่อกับการแสดง ที่ต้องทำเป็นว่าแข็งแรง เหนื่อยเกินไปเหลือเกิน จะทน ไว้ มองดูไม่เห็นจะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้ คงถึงเวลาสักทีต้องบอกลา หยุดเอาความช้ำไว้ตรงนี้ จากนี้จะไปทางใดก็ตามแต่ใจ ของเธอ ไม่ขอทำการแสดงละครเรื่องเดิม ซ้ำๆไม่อยากจะเจอเธออีกแล้วตอนจบเปลี่ยนบทไปแล้ว ไม่ขอเป็นคนยืนรอเธอต่อไปแล้ว
เตือนตัวเองเท่าไร ร่ำร้องเขาก็ไม่สนใจ ถ้ากอดเข้าไปก็เป็น แค่ลมพัดผ่านบอกใจเขาไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่คนเดิมที่รักกัน หมดสิ้นความสัมพันธ์ของวันเก่าๆมองดูไม่เห็นจะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้ คงถึงเวลาสักทีต้องบอกลา หยุดเอาความช้ำไว้ตรงนี้
จากนี้จะไปทางใดก็ตามแต่ใจ ของเธอ ไม่ขอทำการแสดงละครเรื่องเดิม ซ้ำๆไม่อยากจะเจอเธออีกแล้ว ตอนจบเปลี่ยนบทไปแล้ว ไม่ขอเป็นคนยืนรอเธอต่อไปแล้ว ใครต่อใครเขาเตือนทุกอย่างให้หนี ออกมาจากตรงนั้น แต่ฉันยังมีหวังแม้เลือนลางว่าเธอ เธอยังมีฉันอยู่ข้างใน
จากนี้จะไปทางใดก็ตามแต่ใจ ของเธอ ไม่ขอทำการแสดงละครเรื่องเดิมซ้ำๆ
ไม่อยากจะเจอเธออีกแล้ว ตอนจบเปลี่ยนบทไปแล้ว ไม่ขอเป็นคนยืนรอเธอต่อไปแล้ว อืม ไม่ขอเป็นคนยืนรอเธอต่อไปแล้ว
มะเหมี่ยว
ก็สวัสดีนะคะ ชื่อมะเหมี่ยวนะคะ หรือว่าจะเรียกว่า MAMIO ก็ได้ใน ในนามศิลปิน
อ๋อ เมื่อกี้เรานั่งเมาส์กันบอกว่า
เออ
เอ๊ะ เราพลาดกันปีเดียวเองนะ
อา The Voice ใช่ไหมคะ
ใช
อื่ม
เพราะว่าเขาไป The Voice ซีซั่นสาม ตอนนั้นอยู่ทีมพี่แตมเหรอคะ
อืม ทีมพี่แตมอะค่ะ
ตอนนั้นดาเข้าไปหลังเขานิดเดียวนะคะ ไม่งั้นดาก็จะแย่งพี่แตมมา อ่ะ เออ
เฮ้ย อยากย้อนเวลา
<laughs> มะเหมี่ยวบอกว่า ตอนนี้เราได้เข้าเป็นศิลปินกี่ปีแล้วคะเปล่า
ปีแรกค่ะ ปีแรกเลยเพิ่งเพิ่งทัน
ปีแรกเลยกับค่าย
Warner Music Thailand ค่ะ
อ่า แล้วตอนนี้ก็คือเรามีซิงเกิลที่เราปล่อยไปเมื่อกี้เลย ก็คือตอนจบ
ค่ะ ตอนจบ ก็เป็นเป็นเพลงที่แบบยุค
เนาะ
ยุคที่แบบตัวเองชอบ อะไรเงี้ยอืม
เออ
จริง ๆ ชอบแบบ เจ็ดศูนย์ ไปถึง เก้าศูนย์ อะไรเงี้ย
เออ เด็ก old school
อืม Old School ค่ะ Old School
เออ แล้วตอนนั้นฟังใครเยอะๆ ที่แบบหล่อหลอมเราแบบเราฟังเยอะมาก เราไอดอลเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
อา ส่วนใหญ่น่าจะ Beatles นะคะ
เหรอ
ใช่ Beatles
ชอบ Vintage
ใช่ๆ
อ๋อ
ๆ ๆโตมากับแบบพวกร้านขายของเก่า อะไร ชอบอะไรแก่ ๆ ค่ะ เก่า ๆ <chuckles>
เออแก่ๆเก่าๆ
เออใช่
ซึ่งมันเหมาะกับเสียงเหมี่ยวมาก
<clears throat>
เพราะว่าตอนที่ เอ่อ ค่ายโยนเพลงมาให้พี่ดาบอกว่าเนี่ยเพลงเหมี่ยวนะ เดี๋ยวเราแจมกันที่ The Office คือจริงๆแล้วอ่ะ เหมี่ยวเจอตัวเองแล้วแหละ แบบว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่เราชอบตลอดอ่ะ
อา
มันออกมาเป็นเพลง แล้วมันเป็นซาวด์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเสียงร้องเหมี่ยว ทุกคนว่าไหมว่ามันทำให้เรานึกถึงยุคเทปอ่ะ ยุคแบบอนาล็อก เออ ยุคนั้นน่ะ
อือ ๆ ๆ ๆ
ซึ่งมันได้ ได้มาจากการที่เราฟังศิลปินที่เราชอบใช่เปล่า?
ใช่ค่ะ ก็ ก็มีความแบบชอบอะไรที่ซื่อๆ
เออ เออ ดิบ ๆนิดๆ
เออใช่
นอกจาก Beatles อันนี้เป็นศิลปินผู้ชายฝั่งที่เราชอบ
อืม
แต่ศิลปินผู้หญิงล่ะคะ อยากรู้
ผู้หญิงเหรอคะ
ในยุคนั้นน่ะ
ผู้หญิงอาจจะชอบแบบ Nina Simone อะไรเงี้ยค่ะพี่ Nina Simone
เออ โซโซ
เออ
แอบ ดาร์ก เบา
ใช่
ๆ
จิตวิญญาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรงี้ พยายามจะทำให้ได้อย่างเขาอยู่
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ย ซึ่งมันเป็นยุคที่สนุกมากเลยนะเหมียว
อืม <clears throat>
เพราะว่าแบบมันเป็นยุคที่เหมือนแบบทุกอย่างไม่มีการแต่งเติมใด
ค่ะ อือ ๆ
ๆ มากมายใช่เปล่า มายังไงก็ออกไปอย่างงั้นเลยอะแต่ก็ชอบเหมือนกันค่ะ
อืม
เหมือนถ้ายุคนั้นถ้าเราอยากรีบเรียนรู้หรือ หรือเก่งในแบบ talent แบบ on stage แล้ว raw แล้วความดิบออกมานี่ต้องดูคอนเสิร์ตยุคนั้นเยอะ ๆ เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีหรือนักร้องที่เขาแบบ
อืม
มีแบบ
มันจะไม่เหมือนใน ในแผ่นนะ
ใช่ แบบพี่คะ
ค่ะ
ขออัดใหม่แบบตัดหัวได้ไหมคะ ไม่ได้นะยุคนั้นน่ะ
ไม่ได้ๆ เปลืองเงิน <laughs>
<chuckles> คราวนี้มาทำงานกับ Warner นะคะ แล้วก็เป็นมะเหมี่ยวเป็นศิลปินแล้ว ปีนี้เราจะได้เห็นมะเหมี่ยวในบทบาทไหน แล้วก็ได้ไปทัวร์ที่ไหน แล้วก็ได้ไปเจอแฟนๆที่ไหนอีก
ในเร็ว ๆ นี้ยังไม่มีเลยค่ะ แต่ติดต่อคุณบอยได้ นะคะ จ้างงานได้
ฝากโซเชียลนิดนึงว่าทุกคนจะไปตามเหมียวได้ที่ไหนมั่ง
Social นี่เราเรา
คุณต้องเล่นนะคุณจะมาเจ็ดศูนย์ไม่ได้นะ เรื่องเนี้ย
<chuckles> เล่นอยู่ค่ะ เล่นอยู่ค่ะ มีทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ มีหมดเลยค่ะ
โดนบังคับใช่ไหม
ม ส เล่น เล่นเองค่ะ เล่นเอง เล่นเองตอบช้าหน่อยบางทีเมาอยู่
ติดตามเหมียวได้ทุกแพลตฟอร์มแล้วนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็วันนี้ฝากม้าเหมียวไว้กับทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ